เวทนาทางจิตใจนี่มันแรงกล้ายิ่งกว่าเวทนา อะไรทั้งหมดเลย ทางกายนี่ก็กล้าทางใจนี่ก็กล้าแต่ว่าทางใจนี่ทรมานกว่าเพราะมันบีบคั้น สามารถที่ว่าจะทำให้ใจเราเนี่ยเอากายเนี่ยไปทำไม่ดีก็ได้ แต่ถ้าเราเจ็บปวดทางกายอย่างเดียวแต่จิตใจเราผ่องใสสงบ ระงับไปจาก ความรู้มันรู้ไปด้วยความรอบรู้ของจิต เจ็บป่วยแค่ไหนหรือว่าจะต้องเป็นโรคจะต้องแก่เจ็บตายเนี่ย ใจมันถูกฝึกไว้มากพอแล้วเนี่ยมันไม่เศร้าแล้วไง มันก็ได้แต่เจ็บปวดไปทรมานโอ้เดี๋ยวก็ตายแล้ว <laughs> สบายสักทีมันไม่ทุกข์แล้วความพลัดพรากอะไรมันก็ถูกฝึกมาหมดแล้วไงสำหรับคนที่ปฏิบัติธรรม คนที่ฝึกจิตฝึกใจปฏิบัติธรรมมันจะมีอารมณ์เหล่านี้มาเป็นตัวบอกขัดเกลาอย่างที่เราเคยพูดถึงตัวเราตอนสมัยอยู่วัดหลวงปู่เราเจ็บปวดเราล้มไปมันไม่มีใครมาทำเรานะสิ่งนั้นมันสิ่งภายนอกมากระทบให้เราเกิดกิเลสมาชกหน้าตัวเองทั้งนั้นให้เราล้มประเดประดังตายไปอย่างนี้ เราก็ไม่มีอะไรจะพูดมากเพราะว่าเวลาที่มันทุกข์เวลามันเจ็บปวดเพราะกิเลสของตัวเองที่มันไปเห็นนี่ต่างหาก การที่เห็นกิเลสของตัวเองถือว่ามีกุศลมาก ใครที่ได้เห็นว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะมานะทิฏฐิเพราะอารมณ์เพราะจิตใจของเราเองที่มันมีอุปนิสัยค่อมไปในทางแบบนี้แบบนี้แล้วมันเห็นตัวเองขึ้นมาถือว่าเป็นคนมีบุญญาธิการแล้ว เพราะว่าพอเห็นแล้วมันทำให้เกิดสติพอทำให้เกิดสติมันก็ระงับ ดับทุกข์นั้นได้อ๋อเราก็มาแก้ไขเป็นผู้กล้าหาญในการที่จะเอาโอเตงออกมาเนี่ยทำในสิ่งที่มันถูกต้องชอบธรรม